ติดตั้งประตู รีโมทนะครับรีโมทประตูบานโค้งนะครับ บานเลื่อนโค้งหน้าบ้านสำหรับบ้านที่ไม่มีพื้นที่ บานโค้งก็สามารถติดตั้งรีโมทได้นะครับ รีโมทชุดนี้จะมีตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ จะมีตัวเซ็นเซอร์ สมมุติว่าเราไม่ได้ดูเผื่อมีเด็กมีอะไรวิ่งผ่านป้องกันประตูหนีบนะครับ ป้องกันประตูหนีบประตูทับจะมีเซ็นเซอร์ถ้ามีคน เดินผ่านเซ็นเซอร์มันจะตัดแล้วประตูจะเปิด อัตโนมัตินะครับ เนี่ยครับสมมุติว่าถ้าเป็นเด็กเนี่ยพอวิ่งผ่านเซ็นเซอร์ ประตูก็จะเปิดกลับมาอัตโนมัตินะครับ เพื่อป้องกันอันตรายเวลามี หมาแมวหรืออะไรวิ่งตัดหน้า ประตูโดยที่เราไม่เห็น อันนี้คือปิดธรรมดาแบบที่ไม่มีใคร ผ่านนะครับ นี่ครับ